ถาม ตอบ เข้าไทยวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หกห้า Test and Go ใหม่และขอ Thailand Pass คนไทยและชาวต่างชาติ อันนี้คือการตอบคำถามครั้งสุดท้ายนะครับ วงเล็บ <laughs> ก่อนที่จะวันที่ที่เขามีข่าวว่าวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์จะมีการประชุมว่ากระทรวงท่องเที่ยวจะเสนอให้ยกเลิกการตรวจในวันที่ห้า และก็ยกเลิกการตรวจก่อนมา ซึ่งซึ่งเบื้องต้นน่าจะยกเลิกการตรวจในวันที่ห้าก่อน แล้วก็ถ้าผ่านไปสักหนึ่งเดือนตามในข่าว ถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็จะยกเลิกการตรวจก่อนมา ก็จะกลายเป็นเดือนเมษา ก็คือมีนาอาจจะยกเลิก อาจจะเฉยๆนะครับ ต้องรอว่าจะอนุมัติไหม แล้วก็เมษาก็จะเพิ่มเติมก็คือยกเลิกการตรวจก่อนมา ถ้าไม่มีปัญหาอะไร แต่สิ่งที่ยังต้องทำอยู่กันคือการขอ Thailand Pass แล้วก็การจองโรงแรมคืนที่หนึ่ง แล้วก็ตรวจวันที่หนึ่ง ซึ่งก็คงจะกลับมาอีกรอบหนึ่งว่าถ้าแถลงแล้วมันมีประเด็นอะไร มีคนมีคำถามนะครับ ก็หัวข้อนี้จะมีไปจนกว่าคนจะไม่มีคำถามหรือว่าทุกอย่างจะเป็นปกติ อ่า อันนี้เป็นน่าจะเป็นคำถามจากที่เราพูดครั้งที่แล้ว มีพาสปอร์ตสองสัญชาติเหมือนกันค่ะ ไทยกับสวีเดน ถ้าขอ Thailand Pass เพื่อกลับไทยต้องใช้พาสปอร์ตไทยและใช้พาสปอร์ตไทยจองตั๋วเครื่องบินใช่ไหมคะ และตอนกลับสวีเดนใช้พาสปอร์ต Swedish เข้าสวีเดนจะมีปัญหาไหมคะ คือมีคลิปแยกด้วยอธิบายว่าทุกขบวนการนะครับที่เกี่ยวกับการเข้าไทยก็แนะนำให้ใช้พาสปอร์ตไทยทั้งหมด ตั๋วเครื่องบินเนี่ยจริงๆใช้พาสปอร์ตอะไรก็ได้ เพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับทางการไทยมันเกี่ยวกับสายการบิน ว่าเขาจะคือที่เราจะต้องส่งพาสปอร์ตให้เขาเพื่อเช็คอินโหลดกระเป๋าใช่ไหมอ่าไอ้เรื่องนั้นขึ้นอยู่กับสายการบินเรื่องของตั๋วเครื่องบินนะครับ แต่ทุก step เกี่ยวกับการเข้าไทยก็คือใช้พาสปอร์ตไทย Thailand Pass จองโรงแรมหรืออะไรต่างๆ แต่ในส่วนของการเข้าออกประเทศไหน ผ่านตม.ประเทศไหนก็คือใช้พาสปอร์ตของประเทศนั้น ขาออกตม.ประเทศตัวเองใช้พาสปอร์ตต่างชาติ ขาเข้าไทยใช้พาสปอร์ตไทย ขาออกไทยใช้พาสปอร์ตไทย ขากลับประเทศตัวเองก็ใช้พาสปอร์ตต่างชาติ แค่นี้ครับจบ คือตั๋วเครื่องบินใช้อะไรก็ได้ เข้าไทยทุก step ใช้พาสปอร์ตไทย เจอตม.ประเทศไหนใช้พาสปอร์ตประเทศนั้น ส่วนที่ว่าถ้าใบฉีดวัคซีนชื่อนามสกุลไม่ตรงกับพาสปอร์ตก็มีหลักฐานการเปลี่ยนชื่อนามสกุลให้เจ้าหน้าที่เขาดูตอนเช็คเอกสาร อย่างที่บอกคือตั๋วเครื่องบินมันไม่ได้เกี่ยวกับทางการไทย ตอนขอ Thailand Pass ก็ไม่ได้ต้องส่งตั๋วเครื่องบินนะครับ ย้ำขอ Thailand Pass ไม่ต้องส่งตั๋วเครื่องบิน แต่มันเป็นเรื่องของสายการบินว่าเวลาเขาดูในตั๋วแล้วชื่อไม่ตรง เราก็แค่เอาหลักฐานเรื่องของชื่อที่อันเดียวกับตั๋วเครื่องบินให้เขาดู ถ้าตัวอักษรตัวสุดท้ายของนามสกุลในวัคซีนพาสปอร์ตที่ได้จากเยอรมนีขาดไปหนึ่งตัวอักษรวงเล็บนามสกุลยาว แต่ข้อมูลอื่นๆถูกต้องหมด เวลาไปสมัคร Test and Go จะมีปัญหาหรือเปล่าครับ ก็แนะนำนะครับ พิมพ์ตรงช่องว่างในในรูปของใบวัคซีนพาสปอร์ตเรานั่นแหละ พิมพ์เหมือนที่พูดอันเนี้ยมันขาดไปหนึ่งตัวอักษร เพราะว่านามสกุลมันยาวเขาพิมพ์ไม่ครบหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ พิมพ์ภาษาไทยไปเลยให้เขาเห็น เพราะว่าถ้าเราไม่พิมพ์อะไรเลยแล้วเขาเห็นว่ามันไม่ครบเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าอาจจะ reject มาให้แก้หรือว่าอาจจะให้เลย แบบว่าเออใช้ common sense ดูหรือยังไงคือเพื่อความชัวร์เราก็พิมพ์ในช่องว่างที่ว่างๆอ่ะว่ามันมีปัญหาเพราะอย่างนี้อย่างนี้ คุณออฟคะถ้าเข้าไทยแล้วตรวจโควิดวันที่ห้าเป็นบวกต้องกักตัวกี่วันคะ แล้วต้องบังคับให้กักโรงพยาบาลไหมคะหรือกักที่บ้านตัวเองได้ได้ยินข่าวลือรบกวนของข่าวจริงของจริงไม่มีใครมา confirm ได้นะครับ แต่รู้แต่ว่าถ้าเราต้องกักเนี่ยก็คือจะเป็นสิบคืนอยู่ตอนนี้เขากำลังเรียกร้องให้เหลือห้าคืนแต่ว่ายังไม่ได้อนุมัติ แล้วถ้าเป็นพาสปอร์ตไทยเนี่ยคิดว่าคงจะได้กักตัวที่บ้านได้นะตอนนี้เห็นมีพูดมาหลายคนแล้วแต่พาสปอร์ตต่างชาตินี้น่าจะยังเหมือนเดิมอยู่นะครับอันนี้คือเป็นการคาดเดานะครับไม่มีอะไรที่มายืนยันได้เลยแม้กระทั่งไปถามหน่วยงานทางการเขาก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้ จองโรงแรมวันที่ห้าใน Agoda แต่ทำไมคิดค่ารถรับส่งจะทำยังไงได้บ้างคะมีหลายคนถามในเพจเยอะมากสามียกเลิกกลับไทยด้วยไปแล้วหรือแม้กระทั่งเพื่อนคนไทยก็ยกเลิกกลับบ้านบอกว่าจะรอจนกว่าจะเลิกเรื่องมาก ใจจริงนะใจจริงนะอันนี้คือบอกไว้ก่อนว่ายกเว้นคนจำเป็นแบบว่าไม่ได้กลับนานแล้วอยากกลับมากหรือว่าเออกลับไปเพราะมีเหตุจำเป็นต่างๆหรือว่าวีซ่าหมดยังไงก็ต้องกลับอย่างเช่นพวกเราเนี่ยถึงเวลาวีซ่าหมดก็ต้องกลับใช่ไหมแต่ถ้ายกเว้นกลุ่มนี้ไปเนี่ยคนที่ยังไม่ได้รีบมากหรืออะไรเนี่ยจริงๆไม่อยากให้กลับเลยแม้กระทั่งเขายกเลิกอะไรไปหมดแล้วเนี่ยนะเพราะว่าจะได้ประมาณว่าสำนึกตัวเองซะบ้างว่าต่อให้ยกเลิกทุกอย่างแล้วเนี่ยคนก็ยังมาน้อยเพราะว่าคุณเคยทำข่าวไม่ดีไว้ก่อนนะครับ พูดถึงการจองโรงแรมวันที่ห้าใน Agoda ทำไมมีค่ารถรับส่งเพราะโรงแรมเขาไม่ได้มาแก้ในระบบไง ก็เลยแนะนำว่าคืนที่ห้าก็คงต้องคือเราหาชื่อใน Agoda นั่นแหละแล้วก็ไปติดต่อโรงแรมเองโดยตรงเห็นมีหลายโรงแรมมาแก้แล้วนะครับว่าเอาแค่ค่าตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ อย่างเดียวไม่มีค่ารถรับส่งแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้แก้ไงเราก็เลยต้องเอาโรงแรมไหนแล้วเกิดดูแล้วมันยังรวมค่ารถรับส่งอยู่ก็คงต้องติดต่อโรงแรมไปโดยตรง ถามว่าถ้ารวมค่าตรวจด้วยแล้วกับค่าห้องเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วก็โอนเงินกันโดยตรงเลย อยากถามเรื่องวีซ่าหมดอายุจะกลับไทยได้ไหมคะพาสปอร์ตไทยยังไม่หมดอายุเหลือสองปีค่ะ ไม่ค่อยเข้าใจนะครับแต่ว่าถ้าวีซ่าหมดยังไงมันก็ต้องกลับอยู่แล้วแหละ ต่อให้พาสปอร์ตไทยหมดอายุและวีซ่าก็หมดอายุ <laughs> ถามว่าเราไม่ใช่ citizen ประเทศเขาเขาก็ไม่ให้เราอยู่อยู่แล้วใช่ไหม <laughs> ยังไงก็ต้องกลับอยู่แล้วครับ แต่แค่ว่าอันนี้คือคนนี้พาสปอร์ตไทยยังไม่หมดอายุ ก็โอเคแต่เกิดใครพาสปอร์ตไทยหมดอายุก็ สามารถทำใบหนังสือเดินทางฉุกเฉินติดต่อสถานทูตไทยส่งเอกสารไปแล้วเขาก็บอกว่าใช้เวลาดำเนินการไม่นานเป็นใบแทนพาสปอร์ตชั่วคราว อันนี้แก้ข่าวนิดนึงนะครับคลิปที่แล้วจำได้ว่ามีคนบอกว่าเนเธอร์แลนด์ให้ถือพาสปอร์ตได้เล่มเดียวแต่คนนี้บอกว่าพี่อยู่เนเธอร์แลนด์ค่ะมีพาสปอร์ตทั้งสองชาติเลยเพื่อนอีกหลายคนก็เป็นแบบนี้เวลาเดินทางต้องพกสองเล่ม ตกลงคือสะดวกหรือไม่สะดวก มุมหนึ่งคือคนมีพาสปอร์ตเล่มเดียวอิจฉา เพราะพาสปอร์ตไทยนี่ไร้ประสิทธิภาพเหลือเกิน เข้าแบบฟรีวีซ่าได้แค่ สามสิบ กว่าประเทศ แต่ว่าก็พกเล่มเดียว <laughs> แต่คนอันนี้คือพกสองเล่ม วงเล็บเฉพาะเข้าไทยเนาะ ถ้าไปประเทศอื่นที่ไม่ใช่ไทยเขาก็พกแค่เล่มเดียว แล้วเขาก็ไม่ต้องขอวีซ่าถ้าส่วนใหญ่ด้วย อันนี้คนต้องขอวีซ่านี่อิจฉาเลย สวัสดีค่ะ จองไว้หมดทุกอย่าง แต่ตรวจ พี ซี อาร์ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนมา ดันติดโควิด ที่ต้องตรวจก่อนขึ้นเครื่องบินนะครับ รบกวนสอบถามว่าเราเลื่อนตั๋วหรือเลื่อนโรงแรมได้ไหมคะ เลื่อนตั๋วนี่ต้องถามสายการบิน แต่ว่าถ้ายังไม่ถึงเวลาบินเนี่ย น่าจะเลื่อนได้อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าจะเลื่อนฟรีหรือว่ามีค่าธรรมเนียมก็อีกเรื่องนึง เอ่อ บางที่ก็เลื่อนฟรีแต่ว่าจะมีส่วนต่างราคา ว่าถ้าตั๋วใหม่แพงกว่าตั๋วเก่าก็จ่ายส่วนต่างไป โรงแรมเราเลื่อนได้อยู่แล้ว เราก็แจ้งเขาไปว่าเราตรวจเจอเป็นบวกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ให้ให้เราเลื่อนได้อยู่แล้วนะครับ เมื่อแฟนเรามาถึงไทยแล้วกักตัวหนึ่งคืนผลเป็นลบ เราสามารถจองโรงแรมที่เกาะช้างตรวจวันที่ห้าที่เกาะช้างได้หรือไม่ ได้ครับ คืนที่ห้าสามารถเป็นโรงแรมที่ไหนก็ได้ สวัสดีค่ะ ช่วยแนะนำโรงพยาบาลเช็คตรวจโควิดวันที่ห้าให้หน่อยค่ะ อยู่กรุงเทพ ต้องผ่านโรงแรมนะครับ ต้องไปจองโรงแรมคืนที่ห้าก่อน แล้วก็ให้เขาจองตรวจให้ แต่รอดู ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ ว่าเขาจะยกเลิกในเรื่องของคืนที่ห้าหรือไม่ ถ้าเขายกเลิกนะครับ ก็จะมีผลหนึ่งมีนา ต้อง ต้องดูประกาศก่อนนะ เขาอาจจะไม่ให้ก็ได้ เพราะว่าในข่าวก็ เอ่อ คนที่เสนอคือกระทรวงท่องเที่ยว แต่ก็มีสาธารณสุขมาบอกอีกว่าขอดูตัวเลขก่อน ว่าจะให้หรือไม่ให้ ขอบคุณค่ะ คุณออฟที่ออกมาพูดเรื่องว่าประเทศไหนคนต่างชาติจะเข้าไทยนะครับ เอ่อ ประเทศไหนได้วีซ่าเข้าไทย สามสิบ วันและ เก้าสิบ วัน ตอนแรกกังวลมากว่าต้องกรอก e-visa หรือไม่ เพราะมันยุ่ง ใช่ ไม่กี่วันก่อนเคยมีคลิปอยู่ เอาเป็นว่าสรุปคร่าวๆคือคนต่างชาติหรือคนไทยที่ถือพาสปอร์ตต่างชาติที่ไม่มีพาสปอร์ตไทยนะครับ จะมาไทยแบบฟรีวีซ่า สามสิบ วันเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าอยู่ยุโรป อเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ได้ หรือประเทศหลักๆในเอเชีย และประเทศที่อยู่ใกล้ๆกับไทยได้หมด ที่มาแบบฟรีวีซ่าได้ สามสิบ วัน อาจจะยกเว้นกัมพูชาได้ สิบสี่ มั้ง กับเมียนมา นอกนั้นก็ สามสิบ วันหมด มาแบบฟรีวีซ่า สามสิบ วัน แล้วก็สามารถต่ออายุได้อีกหนึ่งครั้งที่ตม.ที่อยู่ใกล้บ้าน ได้อีกครั้งเดียวก็คือ สามสิบ วัน รวมแล้วฟรีวีซ่าก็คือ หกสิบ วัน ก็คือได้ประมาณสัก เจ็ดสิบ กว่าประเทศทั่วโลกนะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในกลุ่มที่บอกไปแล้วเมื่อกี้นี้ ส่วน เก้าสิบ วันนั้นส่วนใหญ่จะอยู่ในอเมริกาใต้ ซึ่งก็เพื่อนๆส่วนใหญ่คงไม่ได้มาจากที่นั่นหรอกมั้ง คืนแรกตรวจที่กรุงเทพ คืนที่ห้าตรวจที่เชียงใหม่โรงแรมชาพลัสได้หรือไม่คะ เอ่อ ชาพลัสไม่ได้นะครับ ต้องเป็นชา เอ็กซ์ตร้าพลัส ดูในเว็บไซต์ ไทยแลนด์ชา ดอท คอม แล้วก็เลือกชา เอ็กซ์ตร้าพลัส ก่อน แล้วก็เลือกจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็กดไอ้แว่นขยายค้นหาได้เลยว่ามีโรงแรมอะไรบ้าง เอ่อ ตรวจคืนแรกเสร็จแล้ววันที่สองสามารถเดินทางขึ้นเครื่องไปเชียงใหม่ได้เลยหรือไม่คะ ได้เลยครับ จริงๆตั้งแต่วันแรกแล้วอะ ถ้าตรวจแล้วรู้ผลนะ ทราบผลก่อนว่าเป็นลบนะ สามารถออกจากโรงแรมได้ทันที ซึ่งจะรู้เมื่อไหร่นี่แหละคือปัญหา มีคนบอกว่าหลังจากหนึ่งมีนาถ้าคนที่เดินทางเข้าไทยติดโควิดต้องจ่ายค่ารักษาเองเป็นข่าวจริงหรือไม่คะ เขาบอกว่ายกเลิกแค่ การรักษาที่มันไม่จำเป็น แบบว่าใครอยากได้ห้องดีๆแบบเอกชนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนไทยพาสปอร์ตไทยเนี่ยก็มีสิทธิ์การรักษาตามของสปสช.บัตรทองอยู่แล้ว ก็คือคนไทยก็ยังได้รักษาฟรีอยู่เพียงแค่ว่ารักษาดีๆแพงๆมันจะไม่มี เดาเองนะอย่าเพิ่งเชื่อคือเดาว่ามันจะเป็นแง่บวกมากขึ้นด้วยซ้ำอย่างที่อ๊อฟเคยบอกอะ มีคลิปไว้ว่าสัญญาณบวกหรืออะไรอย่างเงี้ย ว่าเขาจะ งกมากขึ้นใช่ไหมเขาก็จะไม่บังคับเราให้ไปอยู่ hospitel เพราะว่าเขาจะประหยัดงบประมาณยิ่งถ้าเราไม่มีอาการหรือมีอาการแค่นิดหน่อยเขาก็จะไม่ให้เราอยู่ hospitel เพราะว่านั่นคือเขาต้องจ่ายให้ถูกไหมหมายถึงเฉพาะพาสปอร์ตไทยนะครับ นานมากแล้วเคยดูคุณออฟที่แชร์เรื่องการขอวีซ่าไปเที่ยวต่างประเทศอ่านั่นคือสิ่งที่ออฟทำก่อนที่จะมาทำเรื่องเข้าไทยนะครับเอ่อซึ่งซึ่งก็คงเป็นเรื่องชั่วคราวอีกตามเคยเพราะว่าเดี๋ยวเปิดทุกอย่างปกติแล้วเพื่อนๆหลายคนคงไม่ได้ติดตามเราแล้ว <laughs> พูดกึ่งน้อยใจนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรคือเราก็ทำตามที่เราอยากทำไปเรื่อยๆอ่านี่ไงเขาก็บอกว่าเออช่วงนั้นน่ะที่เราทำเรื่องขอวีซ่าไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ติดตามแต่พอมาช่วงโควิดนี้อยากกลับไทยเพราะไม่ได้กลับมาถึงห้าปีแล้วแต่ไทยกลับมีกฎยุ่งยากมากมายสร้างปัญหาให้กับคนไทยและต่างชาติ แต่คนไทยโชคดีมากที่มีคุณออฟมาช่วยเหลือและแนะนำทำคลิปดีๆออกมาตอนนี้ต้องมาฟังคุณออฟทุกวันค่ะขอบคุณมาก จริงๆออฟชอบแบบนี้มากกว่าก็คือเหมือนกับว่าได้ทำประโยชน์ให้กับคนอื่นแต่ว่าไม่ได้สนใจว่าเออจะต้องมีคนติดตามตลอดหรือเปล่าเพราะว่า เราเองก็รู้ตัวว่าเราคือเราทำตามใจตัวเองอะช่วงก่อนหน้านี้เราก็เน้นต่างประเทศเยอะใช่ไหม ช่วงนี้เราก็มาเน้นเข้าไทยเยอะแต่ว่าเรื่องที่วิธีการไปต่างประเทศอะไรเรากลายเป็นไม่ค่อยได้ทำในช่วงนี้ก็คือตามใจตัวเองตลอดฉะนั้นเราก็รู้ตัวว่าเราไม่ได้สามารถทำให้ใครได้ติดตามเราตลอดแน่นอนแต่ว่าเออเราชอบที่ว่าทุกช่วงเราก็ได้ช่วยเหลือคนที่มีปัญหานะครับ โอ้มีคนมาถามนำแล้ว ถามทางโรงแรมว่าหากมีการยกเลิกการกักตัวในคืนที่ห้าโรงแรมจะคืนเงินไหมโรงแรมแจ้งว่าคืนค่ะอ๋อไม่ได้ถามนะ <laughs> เขาต้องคืนอยู่แล้วแต่ว่าโรงแรมส่วนใหญ่ก็จะขอรอราชกิจจานุเบกษาก่อนเพราะนั่นคือการประกาศอย่างเป็นทางการ เพราะว่าถ้าเกิดเขาคืนมาโดยที่ไม่มีประกาศราชกิจจาเนี่ยแล้วเกิดมันเปลี่ยนอีกขึ้นมา เขาก็แย่เลยนะครับฉะนั้นโรงแรมส่วนใหญ่จะคืนให้วงเล็บหลังจากที่มีราชกิจจาประกาศก่อน ว่าไม่กักตัวในคืนที่ห้าแล้วแต่ต้องดูการประชุมในวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ก่อนนะครับว่าเขาจะอนุมัติหรือไม่ ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่งในตอนที่มีการประกาศว่ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆหรือเปล่านะครับว่าประชุมแล้วเออจะตกลงวันที่ห้าการตรวจนี้จะ การจองโรงแรมคืนที่ห้าการกับการตรวจนี้จะยกเลิกไหมหรืออะไรยังไงต้องมีคำถามกันแน่นอนนะครับเดี๋ยวก็มาใหม่ในช่วงนั้นนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ